ใจเราของแต่ละคนละคน เป็นสถานที่เกิด แห่งโลกและธรรม หรือจะพูดว่าเป็นสถานที่เกิดแห่งกิเลส กับธรรมก็ได้ เราจะเพาะอะไร จะบำรุงอะไรให้มากสิ่งนั้นก็ เจริญงอกงาม ส่วน กิเลสนั้นน่ะมันเต็มอยู่ภายในหัวใจแล้วจนกระทั่งทำแทรกลงไม่ได้ในหัวใจหนึ่ง พระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน แต่เมื่อเสด็จออกไปทรงผนวดก็คือไปกำจัดเปลี่ยนแปลง วัตถุถ้าเป็นวัตถุ ที่บรรจุอยู่ภายในจิตใจ เพื่อถ่ายเท เอาสิ่งที่ไม่พึงปรารถนานั้นออกแล้ว เพราะทำให้เกิดขึ้นภายในใจ ใจที่มีกิเลส ไม่มีธรรมภายในตัวเองเลย ก็ต้องมีแต่เรื่องของกิเลสแสดงทั้งวันทั้งคืนการเคลื่อนไหวไปมา กระเพื่อมออกแต่ละขณะขณะล้วนแล้วตั้งแต่ เป็นการ ก้าวเดินหรือเคลื่อนย้ายของกิเลส ออกเที่ยวหากิน ไปไม่มีวันมีคืนไม่มียืนเดินนั่งนอนอิริยาบถ การสถานที่ไม่มี พวกนี้ไปอยู่ตลอดเวลาเว้นแต่ หลับสนิทเท่านั้น คือการหลับสนิท กิเลสมันก็พักตัวมัน สังขารความคิดความปรุงสัญญาความสำคัญมั่นหมาย มันก็ระงับดับไปหมดเพราะอาศัยขันธ์นี้เป็นเครื่องมือของกิเลส สิ่งเหล่านี้ระงับ กิเลสก็ต้องหยุด ระงับลงไป คนที่หลับสนิท นั่นคือกิเลสก็พัก พวกที่ได้นิพพาน พวกคนมีกิเลสได้นิพพานก็พอจะเทียบกันได้ก็ได้ตอนที่หลับสนิท เพราะตอนนั้นไม่มีการไม่มีสถานที่ ไม่มีสิ่งใดเข้ามาเกี่ยวกวนเลย เงียบสนิท จะเรียกว่า คนมีกิเลส ได้สัมผัส นิพพานก็พอจะพูดได้เป็นเครื่องเทียบเคียง กัน ในขณะที่หลับสนิท ไม่ได้ ละเมอเพ้อฝันไปใดไปใดทั้งสิ้น พอหลังจากนั้นแล้วก็ <coughs> มีแต่เรื่องของกิเลสแสดงตัว อยู่บนหัวใจ เรียกว่ากิเลสเกิด ก็ถูกจะผิดอะไรไป กิเลส แพร่กระจายออกไปทุกแห่งทุกหนทุกเวล่ำเวลาก็ไม่ผิด ทีนี้พอมาปฏิบัติ อุบายวิธี เรื่องราวที่กิเลสจะเกิดก็พยายามระงับสาเหตุของมัน ด้วยหลักธรรม ซึ่งเป็น คู่ปราบกัน ทีนี้เมื่อกิเลส ถูกปราบด้วยหลักธรรมแล้วความเตียนโล่งก็ค่อยปรากฏขึ้นมา คือความสงบ โล่งจิตโล่งใจขึ้นมา ธรรมเริ่มปรากฏนะที่นี่ หรือจะเรียกว่าธรรมเกิด ความสงบที่ไม่เคยเกิดก็เกิด ความสบายที่ไม่เคยเกิดก็เกิด สติปัญญา อุบายวิธีการแก้กิเลสต่างๆไม่เคยเกิดก็เกิดไม่เคยมีก็มี กิเลสไม่เคยดับไม่เคยตาย ก็ค่อยดับค่อยตายไปเรื่อยๆนี่ ด้วยความเพียร ประเภทต่างๆอุบายวิธีต่างๆ ของโยคาวจรผู้ประกอบความเพียรทั้งหลาย ดังพระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายเป็นตัวอย่าง เมื่อธรรมเกิดขึ้นบ่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆกิเลสก็ค่อยดับไปเรื่อยๆธรรมเกิดขึ้นมากกิเลสก็ยิ่งดับไปมาก สติปัญญาเป็นเครื่องมือสำคัญ ความเพียรเป็นเครื่องหนุน ความหมายมั่นปั้นมือ หรือความมุ่งมั่น เป็นเหมือนกับเครื่องดึงดูดให้สติปัญญาก้าวเดิน ให้ความเพียรหนุนกันไป ความมุ่งมั่นเป็นสิ่งสำคัญ ยิ่งได้เห็นผลปรากฏเป็นลำดับลำดับด้วยแล้วความมุ่งมั่นนั้นก็ยิ่งมีกำลังมาก และธรรมก็เกิดขึ้นเรื่อยๆสมาธิธรรมเกิดขึ้นแล้วก็เจริญขึ้น สงบเพียงเล็กน้อยพอเป็นปากเป็นทางแล้วก็สงบมาก มากขึ้นไปเรื่อยๆสติที่มีมีน้อย ก็มีความเจริญขึ้นเรื่อยๆ ปัญญาที่เคยล้มลุกคลุกคลานหรือไม่เคยปรากฏขึ้นมาเลย แต่พอมีความสงบแล้วหาอุบายใช้ปัญญาก็ ก็เกิดขึ้นได้เป็นลำดับลำดา นี่ซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่ธรรม มรรคธรรม ทางดำเนินหรือเครื่องมือ ผลก็คือสิ่งที่สติปัญญาทำได้แก้ได้หลุดลอยไป เป็นความหายกังวลขึ้นมา ขาดวรรคขาดตอนไปเป็นลำดับ ธรรมจึงเกิดเรื่อยๆทั้งฝ่ายเหตุฝ่ายผลฝ่ายเหตุคือสติปัญญาศรัทธาความเพียรเกิดขึ้นเรื่อยๆมีกำลังขึ้นมาเรื่อยๆเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆสามารถแก้กิเลสอาสวะต่างๆไปได้โดยลำดับลำดับนี่เรียกว่า ฝ่ายเหตุ ธรรมเป็นฝ่ายเหตุก็เจริญ ผลได้แก่ความสงบสุขหรือความหายกังวล ความหมดเสี้ยนหมดหนามภายในจิตใจ ก็หมดไปเรื่อยๆที่ท่านเรียกว่ามรรคผลนิพพาน จนกระทั่ง กิเลสอาสวะทุกประเภทซึ่งเคย ฝังอยู่ภายในจิตใจ แทบไม่ทราบว่าใจคืออะไร เพราะมีแต่ความเคลื่อนไหว มีแต่กิเลสทั้งนั้นแสดงตัวอยู่ดั้งเดิม แต่แล้วก็ถูกสติปัญญาศรัทธาความเพียรปราบลงอย่างราบไม่มีสิ่งใดเหลือเลย นี่จึงว่าที่นี้ธรรมเกิดเต็มภูมิ ใจที่เป็นเรือนรังของกิเลสแต่ก่อนกลายมาเป็นภาชนะสำหรับธรรมโดยสมบูรณ์ นอกจากธรรมกับใจกลาย นอกจากใจเป็นภาชนะของธรรมโดยสมบูรณ์แล้วใจกับธรรมยังเป็นอันเดียวกันด้วย เมื่อเข้าถึงขั้นจิตคือธรรมธรรมคือจิตหรือธรรมคือจามธรรมคือใจใจคือธรรมแล้วมันก็หมดปัญหา นี่เรียกว่าธรรมเกิดอย่างเต็มภูมิ นอกจากนั้นแล้วคือหลังจากนั้นแล้วยังเป็นอุบาย แห่งธรรมที่เกิดขึ้นเรื่อยๆ อุบายวิธีการต่างๆ คือความแยบคายของธรรมแต่ละอย่างละอย่างที่จะแตกแขนงออกมาจากความบริสุทธิ์นั้น อันเป็นอุบายวิธีที่จะแนะนำสั่งสอนคนหรือเป็นเครื่องเตือนสติสตังเป็นเครื่องรื่นเริงสำหรับจิตดวงนั้น ก็มีขึ้นมาเรื่อยๆดังที่ท่านอาจารย์มั่นได้พูดในปัญหา ซึ่งตอบประชาชนทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องคึกฤทธิ์นั้นเป็นต้น ท่านเคยกล่าวเสมอว่า อาจธรรมได้ปรากฏขึ้นภายในจิตใจของท่านเรื่อยๆคำว่าอาจธรรมเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงว่าธรรมเป็นเครื่องแก้กิเลสของท่าน เพราะกิเลสของท่านสิ้นไปหมดแล้วแต่ทำไมจึงธรรมจึงเกิดอยู่เสมอ คือธรรมเหล่านี้เป็นธรรมรื่นเริง เป็นอุบายวิธีต่างๆให้เกิดความรื่นเริงบันเทิง ตามธรรมชาติของจิต ที่มีธรรมเป็นเครื่องรื่นเริงเท่านั้น และอุบายวิธีต่างๆ ที่จะแนะนำสั่งสอน ผู้อื่นใดก็ตาม เกิดขึ้นเรื่อยๆ เห็นอะไรก็ทำก็เกิด คือเป็นอุบายวิธีปรากฏขึ้นมา อุบายวิธีปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆไม่ว่าจะได้เห็นไม่ว่าได้ยินได้ฟัง ไม่ว่าจะสัมผัสกับเรื่องอะไรสติปัญญา คอยที่จะผลิตเป็นธรรมขึ้นมานั่นผลิตอยู่เรื่อยๆนั่นจึงว่าธรรมเกิดเรื่อยๆ จึงทำให้เชื่อ ครั้งพุทธกาลมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นหลังจากพระองค์ตรัสรู้ธรรมแล้วธรรมจะพึงเกิดเรื่อยๆอย่างนี้ยิ่งเป็นภูมิของศาสดาด้วยแล้วธรรมยิ่งจะเกิดมากมายก่ายกอง ยิ่งกว่าที่ปรากฏในเหล่านี้นะท่านว่า เพราะเหตุไรธรรมจึงเกิดเพราะจิตเป็นธรรมอยู่แล้ว กระเพื่อมนิดขึ้นมาก็เป็นธรรมเกิด ก็เป็นธรรมปรากฏ จนกระทั่งวันปรินิพพาน ธรรมเหล่านี้จะมีความเคลื่อนไหวมีการแสดงตัวอยู่เสมอ ภายในจิตใจของผู้บริสุทธิ์นั้นๆ แต่ไม่ได้ แสดงขึ้นเพื่อแก้กิเลสของท่าน หากแสดงขึ้นตามลวดลายของธรรมหรือ ตาม ความเหมาะสมของ ของจิตที่เป็นธรรมแล้วธรรมกับจิตก็เป็นอันเดียวกันก็แสดงความเคลื่อนไหวอยู่ภายในจิตอย่างนี้ก็ถูก เพราะไม่มีอะไรเข้าไปแทรกภายในจิต มีแต่ธรรมล้วนๆ เวลาจิตเป็นธรรมแล้วธรรมย่อมเป็นไปเช่นนั้นย่อมเกิดอยู่อย่างนั้นเสมอ เวลาจิตเป็นกิเลสเป็นอาสวะนั้นก็มีแต่เรื่องของกิเลสอาสวะ แต่สัมผัสสัมพันธ์กับเรื่องอะไรเป็นแต่เรื่องกิเลสเกิดขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนั้น จิตจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะได้รับการเหลียวแล หรือการอบรมส่งเสริม เราอย่าไปตีตน ก่อนไข้ ว่าเราไม่มีวาสนาหรือเรามีวาสนาน้อยอันนี้มันจะทำให้เราท้อใจ ซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสยุแย่ หลอกลวงเหมือนกัน หรือขับกล่อมให้เรา ลืมเนื้อลืมตัวไปใน ความพยายามที่จะบำเพ็ญ ความดีให้ยิ่งขึ้นไป เรื่องของกิเลสนี้แทรกอยู่ทุกระยะเผลอตัวไม่ได้ เช่นอย่างเรามีอำนาจวาสนาน้อยอย่างนี้เป็นต้นนี่เราอย่าเข้าใจว่าเป็นเรื่องอื่น เป็นเรื่องของกิเลสมันเคยกล่อมสัตว์โลกให้หลับ สนิทอันนี้มันก็ต้องกล่อม ยิ่งเราจะไปจากมันด้วยแล้ว มันก็ยิ่งแสดงท่าทางมาก เช่นพระพุทธเจ้าจะเสด็จออกทรงผนวชทีแรก ก็ยังมีพญามาร มา ทูลอาราธนา ให้พระองค์ ทรงรออยู่สักเจ็ดวัน แล้วขุมทรัพย์จะเกิดขึ้นที่เจ็ดมุมเมือง เอาสิ ให้รออีกสักก่อนจะเดินไปจะเดินเสด็จพวงไม่รอ ขุมทรัพย์ก็เป็นโลกียทรัพย์เนี่ย จะกี่มุมเมืองก็คือ โลกียทรัพย์ทั้งนั้น นี่เราไม่ได้ต้องการโลกียทรัพย์เราต้องการโลกุตระทรัพย์โลกุตระสมบัติสมบัติเราจะมารออะไร ทรัพย์เจ็ดมุมเมืองมุมเมืองอันนี้ท่านว่า ท่านไม่ฟังเสียงเสด็จออกไปเลยนั่น ตั้งแต่ก่อนไม่เห็น ทรัพย์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นล่ะ ท่านครองราชสมบัติอยู่กี่ปีทำไมไม่เห็นว่าอะไรจะเกิด แต่เวลาจะเสด็จ ออกทรงผนวดทำไมสิ่งนั้นจึงจะมาเกิด มันก็เรื่องมารคือความพัวพันความ เกี่ยวข้อง ผูกมัด พระทัยของพระองค์นั่นเอง เมื่อได้ทรงวิจารณ์ด้วย พระสติปัญญาโดยละเอียดถี่ถ้วนมาแล้วจึงไม่ทรงหวั่นไหวไม่ทรงยับยั้ง ไม่ทรงหลงงมงายกับ โลกียทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้น แล้วเสด็จออกไปจน ได้ ตรัสรู้ถึงโลกุตระสมบัติ คือความบริสุทธิ์หมดจดได้แก่พระนิพพาน หรือได้แก่วิมุตติหลุดพ้น เราผู้บำเพ็ญธรรมก็เหมือนกัน ในเรื่องมารมันคอยสอดคอยแทรกคอยเกลี้ยกล่อมอยู่เสมอ เช่นมีอำนาจวาสนาน้อย นั่งภาวนาก็ไม่เรื่องเวลาอะไรนอนซะดีกว่าเนี่ย ไอ้นอนมันดีกว่าที่ไหน ใครๆเขาก็นอนกันทั้งโลกถ้ามันดีกว่าภาวนาคนทั้งโลกนี้มันก็ควรจะดีไปหมดแล้ว จำเป็นอะไรจะต้องมาภาวนาให้เสียเวลาเวลาได้เหนื่อยเปล่าๆ หากว่านอนดีกว่านะ มันไม่ดีกว่า การทำความดีคือภาวนาเพื่อความดีกว่าการนอนทำไมจึงกลับเห็นเป็นถ่านไฟ ไปได้แล้วเห็นการหลับนอนดีกว่านี้ไปได้นี่พี่นาย เรื่องอุบาย ความหลอกลวงของกิเลสมันแทรกมาได้ทุกแง่ทุกมุม มันไม่ดีก็ทราบว่ามันไม่ดี ก็เรากำลังพยายามจะทำให้มันดีเวลานี้ถึงมันยังไม่ถึงขั้นที่ดีตามความพยายาม เราก็ต้องทำมุ่งหน้าทำไป มันจะพ้นวิสัยแห่งความพยายามนี้ไปได้อย่างไรธรรมนี้เป็นธรรมที่ เป็นเครื่องส่งเสริมสิ่งที่กระต่ำ ให้สูงขึ้นโดยลำดับสิ่งที่ เศร้าหมองให้มีความผ่องใสขึ้นสิ่งที่ยังไม่ดีให้ดีขึ้นด้วยการทำความดีของเรา เหตุใดการนอนจะไปดีกว่าการทำดีอันนี้ การทำดีนี้ต้องเป็นของดีเสมอ เด็กตั้งแต่เกิดมาที่แรก ตัวแดงๆเท่านั้น เมื่อได้รับการบำรุงรักษาจากพ่อแม่พี่เลี้ยง ทั้งหลายมันยังเจริญเติบโตขึ้นมาจนเป็นผู้ใหญ่ได้เนี่ย จิตใจก็เป็นเช่นเดียวกันการพยายามบำรุงส่งเสริมจิตใจด้วยคุณงามความดีทั้งหลายเหตุใดจะไม่ดีแล้วเหตุใดเรื่องการหลับการนอนซึ่งโลกทั้งหลายนอนกันทั้งนั้นจะเป็นของดีกว่านี้ไปได้ ถ้าเราจะเอามาพิสูจน์มาพิจารณากันเรายิ่งจะเห็น ความอยากของกิเลสที่มันหลอกเรา อย่างถนัดชัดเจน นี่คือธรรม อย่างนี้แหละเรื่องธรรมกับกิเลส รบกันรบแบบนี้แก้กันแบบนี้ไม่งั้นเราไปไม่ได้ มีน้อยที่ไหนวาสนาผู้สร้างวาสนานี่คือเรามันน้อยไปไหนนั่น การทำความดีอยู่ทุกวันทุกเวลาเวลาคือการสร้างฐานะทางด้านจิตใจของตน ด้วยขุมทรัพย์อันดีงามคือทรัพย์ภายในให้มีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปโดยลำดับลำดับ ทำไมจะไปเร็วกว่าการหลับการนอนการท้อถอยการไม่ทำความดีอะไรเสียทั้งสิ้นนั่นเสีย การทำนี่เป็นของดีอยู่แล้ว เป็นการสร้างอำนาจวาสนาบุญญาภิสัมภารขึ้นภายในตัวของเรา ด้วยการทำดีเหล่านี้เหตุใดจะไม่ดี เด็กที่เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เราเห็นได้หรือวันหนึ่งวันหนึ่งว่า มันเติบโตขึ้นแปลกหูแปลกตาเราวันละเท่าไหร่ เราไม่เห็นทราบด้วยกันแต่เราปฏิเสธได้เมื่อไรว่าเด็ก เมื่อได้รับการบำรุงรักษาโดยถูกต้องแล้วมันโตขึ้นมาอย่างเป็นท่านๆเราๆอย่างนี้เนี่ย มันโตขึ้นมาวันละเล็กละน้อย จนกระทั่งเห็นได้ชัดว่าเวลานี้เราโตเท่าไหร่ ออกมาจากเด็กๆนั่น การเจริญทางด้านจิตใจคุณงามความดีทั้งหลายมันก็ค่อยเจริญขึ้นโดยลำดับลำดับแต่ทางด้านจิตใจนี้ยังมี ที่สิ่งที่จะเจริญให้เห็นได้ชัดๆเป็นบางการบางบางเวลามี คือไม่ได้เป็นแบบเด็กเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่โดยถ่ายเดียว แต่อย่างไรก็ตามหลักธรรมชาติ ของความดี หรือของจิต ที่เราได้สร้างคุณงามความดีเพื่อเป็นการอบรมส่งเสริมจิตดวงนี้อยู่เสมอนั้น จะต้องมีความเจริญขึ้นไปเรื่อยๆแม้เจ้าตัวไม่ทราบก็เป็นความเจริญอยู่ภายในตัวของจิตเอง เมื่อได้ถึงการเวลาที่เหมาะสมกันแล้วจะแสดงผลให้ปรากฏขึ้นมาเป็นระยะระยะ เฉพาะอย่างยิ่งการการจิตตภาวนา จะทำให้เห็นได้เป็นระยะระยะ คือเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเวลานี้จิตเจริญ เช่นเราภาวนาจิตตั้งแต่ก่อนเราไม่เคยทราบเลยว่าจิตของเรามี ความสงบเป็นอย่างไร ใครจะพูดว่าจิตสงบจิตเป็นสมาธิอย่างไรก็ตามเราไม่เคยทราบ แต่เมื่อมาภาวนาแล้วมันมีขณะหนึ่งจนได้ที่จะทราบเรื่องเช่นนี้ ขึ้นมาอันนี้เป็นความประจักษ์อันหนึ่ง และต่อจากนั้นไปยังจะมีความประจักษ์ เรื่อยๆขึ้นไปโดยลำดับ ไม่เหมือนเด็กโตขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่ว่า เจ้าตัวเด็กก็ดีเราทั้งหลายผู้ดูแลเด็กก็ดีไม่ทราบ ว่าเด็กเติบโตขึ้นวันละเท่าไหร่เห็นได้ชัดนะนี่ ส่วนจิตตภาวนานี่เห็นได้ชัด คือเห็นเป็นพักๆเห็นเป็นการเป็นเวลา ที่เหมาะสมเมื่อไหร่ก็ปรากฏขึ้นมา แม้จะยังไม่ปรากฏเช่นนั้นก็ตาม สมบัติของเรา คือคุณงามความดีที่ได้สร้างไว้มากน้อย เป็นของเราอยู่แล้วภายในใจ ฝังอยู่ภายในจิตใจไม่ได้สูญหายไปไหน ถึงจะไม่แสดงออกมาทางร้านทางลวงอย่างสินค้าทั้งหลายก็ตามก็ทราบชัดว่าสินค้านี้อยู่ในร้าน สมบัตินี้อยู่ในใจ จะน้อยไปไหน สมบัติมีอยู่ในในเราทุก ตลอดเวลาด้วยความดีที่เราได้สร้างมา ถึงจะไม่แสดงตัวมาอย่างชัดเจนเหมือนสินค้าออกหน้าร้านก็ตามแต่ก็ ปรากฏอยู่ภายในจิตใจของตนซึ่งเหมือนสินค้าอยู่ในร้าน เก็บไว้อย่างมิดชิด ถึงการแสดงก็แสดงออกมาเอง เราจึงควรภูมิใจในการบำเพ็ญของเรา ไม่มีใครที่จะพูดได้ถูกต้องแม่นยำเหมาะสมยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า พูดให้ในการส่งเสริมวาสนาบารมีด้วยการกระทำความดีอย่าลดละท้อถอยนี่ อำนาจวาสนาบุญญาภิสัมพันธ์จะเจริญขึ้น ได้ด้วยการพยายามบำเพ็ญ อยู่โดยสม่ำเสมอนี้เป็นหลักสำคัญมาก เมื่อถึงการที่จะแสดงออกอย่างเต็มที่แล้วปิดไม่อยู่ อยู่ในร้านก็จะออก หน้าร้านออกมาให้เห็นชัดๆเช่นเดียวกับเด็กมันอยู่ในท้องแม่ ถึงการมันแล้วมันก็ต้องโดดออกมาจนได้ มันมันเต็มที่แล้วมันอยู่ไม่ได้มันต้องออกมา สมบัติภายใน อยู่ในภายในจิตใจของเราก็ตามเมื่อถึงการที่จะแสดงออกมากน้อยแล้วปิดไม่อยู่เหมือนกันต้องแสดงออกมา ในขณะที่ไม่แสดงก็ไม่สูญหายไปไหน ถ้าว่าเป็นแบบโรคทั้งหลายก็เรียกว่าฟักตัวอยู่ภายในจิตใจคำว่าฟักตัวก็คือค่อยสั่งสมตัวขึ้นมาเรื่อยๆคุณงามความดีที่เราสร้างไว้ภายในตัวของเราเองก็สั่งสมตัวขึ้นมาเรื่อยๆเช่นเดียวกัน วันนี้ก็สร้างวันนั้นก็สร้างสร้างวิธีไหนด้วยอุบายอะไรก็ตาม จะเป็นการให้ทานการรักษาศีลการภาวนาคือการสร้างความดีทั้งนั้น แล้วความดีนี้จะไปไหนใครเป็นคนสร้าง เราเป็นคนสร้างก็จะแสดงบ่งบอกถึงใจว่าเป็นผู้ เป็นหัวหน้าพาริเริ่มเนี่ย แล้วผลจะไปไหนถ้าไม่ไปหาตัวเหตุผู้ริเริ่มจะไปไหน ก็รวมอยู่ที่ใจทั้งหมด เป็นแต่เพียงว่าจะแสดงออกมากน้อยหรือไม่เท่านั้นเอง ธรรมชาติที่มีอยู่ ภายในจิตใจด้วยการสั่งสมขึ้นมาแล้วด้วย การทำดีทั้งหลายนั้น ปฏิเสธไม่ได้มีอยู่ภายในใจของตน ทุกคน เวลานี้เราก็พยายาม ขัดเกลาภาชนะของเรา คือภาชนะสมบัติ ได้แก่ความดีทั้งหลายที่เราสร้างไว้แล้วนั้น เราชำระจิต นี้ที่เป็นภาชนะนี้ ไปโดยลำดับดับให้ดีเหมาะสมกับความดีทั้งหลาย ความดีก็จะรวมตัวอยู่นั่น อย่างสะดวกสบาย จิตใจก็ค่อยสะอาด คุณสมบัติทั้งหลายที่ได้สร้างไว้เพื่อจิต อยู่ภายในจิต ก็จะแสดงความสง่าผ่าเผยขึ้นมาความสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมา จากใจ ใจกับสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นเลยกลมกลืนเป็นอันเดียวกัน แต่ว่าบุญก็มหาบุญแน่ แต่ว่ากุศลก็มหากุศล มหาสมบัติก็คือได้แก่นิพพานสมบัติแน่ ไปรวมอยู่ที่นั่นหมด หนีไม่พ้นจากการพยายามของเรา ส่วนที่จะรู้จะเห็นอะไรเหมือนใครคนใดก็ตามอันนั้นเราจะไปคิดคาดให้เสียเวลาเวลา ให้เราทำความแน่ใจว่าการทำดีนี้คือเราเป็นคนทำเอง พระพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนว่าอย่างไรเราพยายามทำตามนั้น จะปรากฏมากน้อยให้เห็นประจักษ์ หรือไม่ปรากฏก็ตามการทำดีนั้นเป็นเครื่องผลิต ผลอยู่แล้วโดยลำดับ จะไม่ปรากฏก็ตามผล จะปรากฏแต่การกระทำคือเหตุเช่นเรานั่งภาวนา เราเดินจงกรม เราให้ทาน เรารักษาศีล ที่เป็นตัวเหตุนี้ก็ตาม นะผลยังไม่ปรากฏก็ยังไม่สำคัญผลหากปรากฏแนบกันมานั่นเอง แต่เรามองไม่เห็น เห็นแต่กิริยาแห่งการทำซึ่งเป็นตัวเหตุ ผลจึงแทรกอยู่กับตัวของเราผู้ทำนั้นเรายังไม่เห็น เมื่อถึงการจะเห็นแล้วปิดไม่อยู่จะเห็นด้วยกันทุกคน พระพุทธเจ้าเราก็ทราบแล้วว่าพระองค์เป็นยังไง ความบริสุทธิ์ได้มาจากไหนถ้าไม่ได้มาจากการสั่งสมตัวกันเดิมดับจนกระทั่งปรากฏอย่างชัดเจน พระสาวกทั้งหลาย ท่านได้มาจากไหนได้มาจากการสั่งสมตัวโดยลำดับดับจนกระทั่งถึงขั้นเต็มภูมิ ใจก็บริสุทธิ์อำนาจศาสนาของใครมียังไง แล้วก็จะเป็นไปตามนั้นแสดงตามนั้น เช่นอย่างพระพุทธเจ้าอ้าวพูดถึงพระทัยก็บริสุทธิ์ แต่พูดถึงเรื่อง วาสนาอ้าว เป็นเครื่องประดับของพระทัยที่บริสุทธิ์นั้น แล้วมีใครเสมอพระองค์ล่ะ เสด็จไปไหนมีแต่เทพบุตรเทวดามนุษย์มานาสักการะบูชาเกลื่อนไปหมดตั้งแต่เครื่องทายทานสักการะเครื่องสักการะบูชา จนกระทั่ง คนทั้งหลายหรือแม้แต่พระยังพูด ว่าเท่าที่พระองค์เสด็จไปสถานที่ใด มีเทวบุตรเทวดามนุษย์มนาสักการะบูชาเครื่องสักการะเกลื่อนไปหมด เพราะอำนาจแห่งความเป็นพระพุทธเจ้าของพระองค์ว่า แทนที่พระองค์จะทรงยอมรับว่าจริงเป็นเพราะความพุทธเจ้าของเราตถาคตหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ พวกเธอทั้งหลายอย่าพูดอย่างนั้นผิด นั่น ถ้าว่าเราจะเทียบทางโลกแล้วเป็น ความพูดที่อเนรคุณนั่นฟังสิ พูดให้ถูกต้องตามหลักความจริงแล้ว อันนี้เกิดขึ้นมา เพราะการทำความดีของเราทั้งหลาย ที่เราทำมามากน้อย ไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะความเป็นพระพุทธเจ้าของเรา แม้แต่ความเป็นพระพุทธเจ้าของเราก็เกิดขึ้นมาจากความดีที่เราทำมาทั้งนั้นพระพุทธเจ้าจะมีอำนาจวาสนามาจากไหน ถ้าไม่มาจากความดีของเราที่เราสร้างมาคือกุศลธรรม ในแง่ต่างๆที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมาเช่นรักษาศีล การให้ทานภาวนานี่ล้วนแล้วตั้งแต่ความดีความดีเหล่านี้แด่ผลิตให้พระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมานะ แล้วเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายที่เกลื่อนอยู่นี้ก็เพราะความดีเหล่านั้นไม่ใช่เพราะความเป็นพระพุทธเจ้า แม้แต่ความเป็นพระพุทธเจ้ายัง ต้องเป็นผลของความดีแล้วพระพุทธเจ้าจะมาศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนโดยไม่หาความดีอุดหนุนไม่ได้ว่านั่นฟังเลย ความเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังเกิดขึ้นมาจาก กุศลธรรมทั้งหลายที่ทรงบำเพ็ญมา แล้วหายไปไหน ไม่ว่าใครจะไปเกิดกี่ภพกี่ชาติได้สร้าง วาสนาบารมีมามากน้อยเจ้าของไม่มีบัญชีจดจำแม้แต่ภพชาติเจ้าของก็รู้ไม่ได้ว่าเคยเกิดในภพใดชาติใดแต่ความดีเหล่านี้มันขึ้นกับความจำได้หรือไม่ได้ไหมอ่ะมันไม่ขึ้น ขึ้นจากกับกับเหตุที่ทำแล้วผลต้องเป็นเช่นนั้นเป็นเช่นนั้นเรื่อยๆมา จนกระทั่งมีความเจริญรุ่งเรืองโดยลำดับถึงขั้นจุดหมายปลายทาง เราจึงควรภาคภูมิในอำนาจวาสนาของเรา เราเป็นผู้สร้างเต็มอัดเต็มสติกำลังความสามารถของเราจะได้หรือไม่ได้เราไม่สงสัยคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เราไม่เอ็นเอียงไปตามเรื่องของกิเลสหลอกลวง เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำแล้วไม่ได้อย่างนั้นทำแล้วไม่ได้อย่างนี้ฮะ แล้วทำ แล้วก็ไม่เห็นปรากฏอย่างนั้นนี่นี่เรื่องกลมายาของกิเลสที่มันเคยหลอกลวงเราซึ่งเราก็เคยเชื่อมานานแล้ว เราเป็นนักปฏิบัติธรรมที่เชื่อคำสอนพระพุทธเจ้าทำไมจะต้องไปเชื่อสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นการหลอกลวงมาอยู่แล้ว เราเนี่ย เราต้องพลิกใจไปตามหลักธรรม นั่นชื่อว่าเป็นผู้ ดำเนินตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าเชื่อตามหลักสวากขาตธรรม แล้วจะไม่มีอุปสรรคอันใดเข้ามากีดขวางทางเดิน ทางดำเนินแห่งการทำความดีของเราเราจะไปได้ตลอดปลอดโปร่ง โล่งไปโดยลำดับดับจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง เอาละการแสดงธรรมก็เห็นว่าพอสมควร